สบายดีอริขิาวด้วันนี้ินขาวแกปแจงเนอไอตัมแงคอยเองเสป่ะ่นี่ยังมีปัแจงอันนี้มีปัแจงอันนี้มีอันนี้ปักอันนี้พักบุไอพักบุกเนี่ยบวกพักบวกัก ผักรกระเดาอันนี้ผักกระเดาวมีโทษสิอันนี้โทษสิคขาหนีเขียนเสร็จมามาเขียนเสร็จมาใส่เด้อสบายดีพี่น้องมื่อกี้เขานำการเนี่ยเมื่อนี้เลยมา่อกี้เขาพ่วงพานกันพี่น,อน้องตา,ามคนคนคนึงจะไปทางไหนแหละไปเ,เขี่ยอื่นมาไหมาก<า>ับมีหลยายอย่างอยู่ ลวกผักก็เบกักกาดนี่ผักเราออู้เด็ดเยเยดเย่เย็อดสีแต่แต่งแต่งเดียวกันนี่ี่เกียร์เนยใช่นี่เกียวัอใจ้่เขก่น Ờ, nó đi học hỏi mhm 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 Này mhm ชิมเหมือนเราเกินมากอีกชิมก็คมขระคมพะกระาดาพพะการเดาพระกระเดามันคมไหมเปิดระเา่าเอาจักคมวานเป็นลมคมเป็นญ้าไม่มาปะบอาะคมแล้วฮะตมแล้ว ตุบนยตุ๊บเล้ว่เอาตกินนะไม่เอาต้ตนกินนะฮะตล้กัาเป็นม่กนงาใส่อันนี้ ขวายมั้งเนี้พ่อใช่พวกหน้าวะพอแล้วไ่แล้วหืมโซ่ไอ้บอสแม่โซ่นะหืม่โซอืมต้องเหยื่อโอ้ขวายบักหน้าอย่าลินนะ มันชมแน่เยเนบเนี่นยพอจ,จะกินคำใหญ่แต่ชิบลินมนางา่าอยกกินมันแป้งอว่าอืมอว่าแอันจะบอกเออมันง่าวว่าอืมั่มมแต่อันจะบอกเออมันว่า Ô! Quả đầu tiên là. Mẹ Mày. Mày nói tiếng là. Ừ, Ừ Huh? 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 Yang kenyang ada Kalau ada Memang Ini mau tuan pak Ayo tuan Ini dia mah pak Tuan pak Tuan pak Tuan pak

เอาเนอยไ็ไดเอาอกินแม่กินด้กินมวะไ้วกินมดสงไคยออกเด้อเย่ยน่ามั้ยน่า ôi nhắn cái đó, bắt được, ăn được ao ừ. ừ. ừ

แม่ก็หม่ขัรกูอ่ะให้แม่ขรออืมจีินกไี่นงยจะอยปีเลยไม่จับอืมอืมตัดสิ ta một cái Ui, listo. Che hết dañado? Mm, mmm, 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 nào วันดูดมากมี oh. ่เกืบนำมุกจัจกิจมจุกจิจั จังคางคนแหละเขยจังคางคนเขาปันนิ้ไปล้ <c oughs> เขาสุดหนักนอะอร่อยอร่อยมือเขาอร่อยปะอร่อยเด็ดใคจะกินกับมองได้รนะึเออชื่อเีอ่ยมันมันบิ๊กวะแล้วขายู่

กับทั่วน้ำกับแกงน้ำเออตต่ตับตบ่รพี่น้องอกออ็ติดตามตับะไอไก็แชให้เตียเลยเป็นุณิตามแตามัวรมันตามหมต้มหมตัวแต่พูเือพี่พี่น้องพไม่มีแต่ไม่จกอนพี่น้องอบา,องบ,าบายบาย 那个。